รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะรายการใต้สันติสุขค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมในช่วงของเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอด ซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่สำคัญของพี่น้องมุสลิม นอกจากจะฝึกความอดทนแล้วนะคะ เดือนนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเดือนอันประเสริฐที่สำคัญเป็นเดือนแห่งการให้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการใต้สันติสุขนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมของมูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ เป็นการที่ส่งมอบอาหารละศีลอดให้กับน้องๆ ผู้ยากไร้และก็รวมไปถึงการตัดชุดรายอให้กับน้องๆ ในช่วงเทศกาลฮารีรายออีดินฟิสตีด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในรายการใต้สันติสุขในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมที่ส่งมอบความสุขความรักในช่วงเดือนรอมฎอนเดือนถือศีลอดกันค่ะ
เดือนรอมฎอนคือเดือนอันประเสริฐ เดือนที่พี่น้องมุสลิมปฏิบัติศาสนกิจที่สำคัญ นั่นคือการถือศีลอดทั้งเดือน เรียกว่าเดือนบวช ซึ่งมุสลิมจะต้องอดอาหารเพื่อฝึกความอดทน ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ของปฏิทินอิสลาม และปีนี้ตรงกับฮิจเราะห์ 1444 และสิ่งที่ต้องปฏิบัติในช่วงของเดือนรอมฎอนก็คือ การละเว้นทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ การละหมาด การขอพร การอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน การถือศีลอด หรือการงดเว้นจากการกิน การดื่ม ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้น จนถึงดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า นอกจากการฝึกความอดทนแล้ว เดือนรอมฎอนคือเดือนแห่งการแบ่งปัน การมีน้ำใจ โดยเฉพาะการแบ่งปันให้กับคนยากไร้ ซึ่งทางมูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ยะลา ได้เปิดโรงครัวทำอาหารละศีลอด แจกจ่ายครอบครัวเด็กกำพร้าและยากจน ตลอดเดือนรอมฎอน ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 21 เมษายน 2566 ตลอดระยะเวลา 1 เดือนของเดือนรอมฎอน โดยการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน ร่วมบริจาคคนละ 20 บาทต่อวัน เพื่อนำมาทำเป็นอาหาร แจกให้กับครอบครัวเด็กกำพร้า ได้รับประทานกันในช่วงละศีลอดหลังพระอาทิตย์ตกดิน
คุณผู้ชมค่ะในช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือในเรื่องของการให้ค่ะก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะซึ่งวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูในเรื่องของการมอบแล้วก็การให้ให้กับน้องๆเด็กกำพร้าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งก็คือโครงการเลี้ยงอาหารละศีลอดให้กับน้องๆเด็กกำพร้าในพื้นที่นะคะและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ได้อยู่กับกาด้านะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะกาด้าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะกาด้าคะกิจกรรมที่เรามีโครงการเลี้ยงอาหารละศีลอดให้กับน้องๆเด็กกำพร้าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยค่ะจุดเริ่มต้นตรงนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่า
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็พอดีมูลนิธิของ มูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ
พอดี เราลงพื้นที่บางทีเราลงพื้นที่เวลาเราดูเด็กๆกำพร้าและยากจน พอดีในการกินดูมัน ไม่ค่อยได้กินเหมือนกัน
อืม
ก็เลยมูลนิธิของเรานี่ ก็เลยตัดสินใจว่า เราจะทำยังไงเพื่อให้เด็กกำพร้าและยากจนได้กิน
อืม
บางที เราไปดู รูปลงพื้นที่นะบางทีเด็กกำพร้ามี8 คน 7 คนบางทีก็อยู่กับ
อืม
คนอื่นไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็เลยเราตัดสินใจตั้งแต่แรกเรามาตั้งมูลนิธินี้
อืม ค่ะ
ก็เราไปดู เหตุการณ์ตั้งแต่เหตุการณ์ปี 46 ก็เลยเราไปดูเด็กกำพร้าเยอะมากใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม ค่ะ
ก็เลยอัลฮัมดุลิลละห์มูลนิธิของเราก็มาตั้งมูลนิธิเริ่มต้นตั้งแต่นี้แหละตั้งแต่แบบนี้แหละเราไปดู
อืม
เราก็เลย คิดว่าเรามาประชุมกันนะว่าเราตั้งมูลนิธิดีกว่า
ค่ะ
เพราะเราดูสถานการณ์และก็คนยากจนนี่มากก็
อืม
เด็กกำพร้าก็มาก ก็เลยในปีนี้เราก็ ถือโอกาสว่าเราก็มีฟาร์มแพะ แล้วก็เราก็ดูว่าเด็กกำพร้านี่เขาไม่ค่อยได้กินใช่ไหมแพะ ก็เลยเราก็ พอเวลาเดือนรอมฎอนเราก็คิดว่าเราก็ต้องจะทำ วันละ1 ตัวแพะ
อ๋อก็หมายถึงว่าเมนูที่จะเลี้ยงให้กับน้องๆในช่วงละศีลอดของแต่ละวันตลอดระยะเวลา30วัน1เดือนเนี่ยค่ะก็คือว่าเป็นเมนูแพะ
ค่ะ ค่ะ เมนูแพะเฉพาะเลย
นอกจากว่าจะเป็นแพะเอามาทำอะไรแพะต้มซุปแพะแกงแพะอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเหตุผลก็เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ เหตุผลก็บาง
แพะคือเด็กหลัก
เด็กไม่ค่อยได้กินบางทีพ่อแม่ก็ว่าโอ้ดีใจมาได้กินแพะ
ค่ะ และตลอดตั้งแต่เดือนรอมฎอนที่เริ่มมาตั้งแต่วันแรกจนถึงณปัจจุบันนี้แล้วก็ต่อไปอีก30
ไปเอา ค่ะ 16 วัน 15วันอีก
15วันก็คือ1เดือนเนี่ย
1เดือน
เราครอบคลุมไหมคะที่เราแบบแจกอาหารกลางวันให้กับน้องๆเด็กกำพร้าเนี่ยค่ะ
ก็อินชาอัลลอฮ์ควบคุม
ทั้ง
ทั้งเดือนหนึ่ง
ก็คือว่า
ก็เราเวียนไง
เฉพาะจังหวัดยะลาหรือว่า
เขาจะว่า
เฉพาะ
ปัตตานีก็มี
อ๋อปัตตานีก็มีค่ะแล้วอย่างเงี้ยเหมือนกับแต่ละมื้อเนี่ยบริจาคอาหารเนี่ย
ค่ะ นาราก็มี บริจาคอาหาร
เราให้ยังไงคะที่เราจะได้
กี่คนประมาณ40กว่าถุง
อ๋อก็คือว่ามื้อหนึ่งนี่จะได้40คน 40 กว่าถุง
ค่ะเราก็ใส่เยอะๆในถุงนะ
อืม
บางทีก็เด็กในบ้านนั้นก็มี6คน5คนก็ได้กิน
อ๋อเราเอาไปมอบเองถึงพื้นที่หรือว่ามีคนมารับที่นี่คะ
มีคนมารับมีตัวแทนแรกพื้นที่เรามีตัวแทน3จังหวัดนี้
อืม อืม
เรามีตัวแทนอยู่แล้ว
อืมก็คือว่าในแต่ละวันนี้ก็จะ
มี
มีตัวแทนมารับใช่ไหมคะมารับเนี่ยมาเริ่มมารับตอนประมาณสักกี่โมงคะ
ค่ะค่ะ ประมาณตี 3อะไร
บ่าย 3 อ๋อ
ไป 3พอดีเขาก็ได้เปิดพอสอดเลยตอนเย็นก็ได้เปิดพอสอดกับแคนแพะ
อื ม